อยากได้ Dyson Airstrait มาก แต่ว่าวันนี้ลองมาทำผมตรงนะคะ ด้วย Dyson Airwrap ที่มีอยู่นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยเราชอบ Dyson Airwrap มากๆอยู่แล้วนะ เคยใช้ให้ดูหลายๆคลิปแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะลองทำแบบว่าสไตล์แบบผมตรงดูว่ามันจะสามารถทำตรงได้เหมือนที่แบบ Airstrait เขาทำหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวลองใช้ตัวหวีที่เป็นตัวหัวที่เป็นหวีแปรงแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ฝั่งหนึ่งที่ทำแล้วนะคะ ฝั่งที่ทำอยู่ก็คือตรงแล้วก็ดูมีวอลลุ่มมากกว่า แล้วก็ผมจะดูแบบว่ามีความแบบเข้มแล้วก็เงางามมากกว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายในคลิปคือทำแล้วนะคะ ฝั่งขวาคือยังไม่ได้ทำ ก็มันสามารถแบบไดให้มันตรงๆประมาณนี้ได้นะคะ โดยใช้หัวแปรงตัวนี้ค่อนข้างง่ายเลย แล้วก็ไปทำอีกข้างหนึ่งให้มันตรงเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาสามารถทำแบบยกโคนแบบนี้ได้ด้วย มันก็จะยกนิดนึง แต่ว่ามันก็จะสามารถใช้หัวแปรงอื่นๆยกได้เหมือนกันนะคะ ถัดจากนี้ก็ตรงอื่นไม่ได้ทำอะไรมากมายเนาะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นอีกหัวแปรงม้วนผมนะคะ ก็ม้วนเข้าข้างหน้าแบบนี้ เพราะว่าอยากได้แบบ curve curve แบบปัดข้างๆนะคะ แล้วก็ให้ข้างบนมันมีแบบเหมือน volume นะจ๊ะ ซึ่งตรงนี้มันง่ายมากๆเลย คือแค่หวีหวีหวีเป่าๆ แล้วก็ม้วนแค่ข้างหน้าแค่นั้นนะ มันก็เหมือนแบบเราใช้ไอ้ตัวที่มันเป็นโรอะโรที่มันอยู่บนผมอะเนาะ ออกมาก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นไง มีตัวนี้แล้วคิดว่าควรตาม Airstrait ไหม